บ้านย่างมาหยังน้อบัดนี้ โอ้ อีหล่าเฮ็ดอีหยัง มื้อนี้โตคือมาแต่งโตงามแท้ โอ้ย พ่อใหญ่เจ้าก็ปากหวานคักเนาะ ข่อยก็แต่งโตงามจังซี่ทุกมื้อล่ะ <laughs> แม่นหยังล่ะ เจ้ามาหยังล่ะ พ่อใหญ่ขอหอมแหน่ได้บ่ โอ้ย จังใดจะมาขอหอมกันจังซั่นพ่อใหญ่ เจ้าเป็นโรคจิตบ่ โอ้ย เฒ่าบ่อยู่สมเฒ่านะเจ้า ข่อยเนี่ยรุ่นใดรุ่นลูกเจ้าเด้เนี่ย เจ้าจะมาขอหอมได้จังใด อุ้ย ก็ยังว่าพ่อใหญ่ขอหอมแหน่ โอ้ย พ่อใหญ่อันนี้แม่เป็นบ้าคักเนาะ รุ่นลูกเจ้าตัวเนี่ย รุ่นลูกเจ้าตัวเนี่ย เจ้าจะมาขอหอมจังไส โอ้ย พ่อใหญ่อันนี้แหม ไปเด้อ ไปไกลๆ ข่อยเด้อเจ้านี่เนาะ โอ้ย อีนางนี่แหมงามแต่หน้าตัวนี้เนี่ย ขอหอมซื่อๆ กะทั้งป้อยทั้งจ่ม โอ้ย โพดโพ เจ้าอย่ามาหาหัวงูใส่ข่อยนะพ่อใหญ่ ข่อยจะพาเจ้าขึ้นบ้านผู้ใหญ่บ้านเสียเงินเด้อ เจ้าคือมาเป็นจังซี่ เฒ่าบ่อยู่สมเฒ่า โอ้ย รุ่นพ่อรุ่นแม่ข่อยแล้วเนี่ย โอ้ย ข่อยน่ะรุ่นลูกเจ้านั่นเนี่ย มาหาหัวงูใส่ข่อยเด้อ โอ้ย บ่แม่นเป็นคนแบบนั้น พ่อใหญ่มาขอหอม หอมแดงอันแหม สิไปใส่ลาบ โอ้ย คิดไปเนาะ แล้วมาคิดอกุศลกับพ่อใหญ่คักแท้ เอ้าเต้ ขอหอมแดงบ่ ข่อยก็นึกว่าเจ้าสิมาขอหอมแก้มข่อยนั่นแหล้ว <laughs> เฮ้ย ขอหอม ขอหอม หอมแดง โอ้ย ข่อยโทษ ข่อยขอโทษ ข่อยขอโทษ โอ้ย เจ้าก็บ่ว่าหอมแดงเนาะ จังได๋อยู่ซื่อก็มาขอหอมแน่ว่าซั่นน่ะ <laughs>